สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาคิดยังไงกับคุณ และจะทำยังไงต่อไป คนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ เขาชอบคุณนะ จะเรียกว่าตกหลุมรักเลยก็ได้นะคะ รู้สึกชอบ ชอบแบบจริงๆอ่ะ ไม่ใช่เป็นความเสน่หา ไม่ได้เป็นความหลงไหล แต่มันคืออาการที่ เอ่อ ถูกใจ ตกหลุมรัก ตรงสเปค อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่ เอ่อ ซับซ้อนซ่อนเงื่อน ไม่ได้มีอะไรปิดบังซ่อนเร้น หรือมีความคิดไม่ดีแอบแฝง เป็นความรักความชอบแบบ แบบที่บริสุทธิ์ใจ รู้สึกดีจริงๆอ่ะ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณคิดว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า มีช้อยส์ มีตัวเลือกไหม ถ้าเขาเคยมี เขาตัดทิ้งเลย ตั้งแต่ที่เขารู้ตัวว่าเขาชอบคุณ นะคะ คือถ้าก่อนหน้านี้เคยเจ้าชู้ พอรู้ตัวปุ๊บ ว่าเขาชอบคุณ เขาก็ไม่สนใจคนอื่นเลย เขาก็ตัดทุกคนทิ้ง แล้วก็พยายามเคลียร์ตัวเอง ให้คลีนที่สุด ให้สะอาดที่สุด อืม เพราะฉะนั้น ณ ตอนนี้ เขาไม่ได้มีใคร ไม่ได้มีคนอื่นนะคะนี่อาจจะเป็นครั้งแรกเลยที่เขารู้สึกจริงจังมากขนาดนี้ เขาไม่เคยจริงจังอะไรกับใครแบบนี้มาก่อน แล้วเขาเองอ่ะ ก็รู้สึกกลัว รู้สึกกังวล รู้สึกไม่มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองเลยอ่ะ เพราะว่าไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใคร และเขาเองก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น ทำไมพอมาเจอกับคุณแล้ว เขาถึงได้ เอ่อ ตกหลุมรักแล้วก็คิดจริงจังกับคุณแบบมากๆ คนนี้น่าจะเคยเจ้าชู้มาก่อน เคยเป็นคนเจ้าชู้ เคยแบบว่าคุยไปทั่ว หรือว่าแบบ เออ เสน่ห์แพรวๆอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าค่อนข้างจะแบบมีความ เขาเรียกว่าอะไร เป็นเสือเป็นสิงห์อะ แล้วก็ ไม่ค่อยที่จะตกหลุมรักใครแบบจริงๆจังๆ คือผ่านมาโอเคชอบ ชอบถูกใจคุย อ่ะอาจจะมีสัมพันธ์นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลิกลาไปไม่ได้ติดใจอะไรอะ ไม่ ไม่ได้มีอะไรที่ค้างคาในใจหรือว่า รู้สึกแบบ เอ่อ รู้สึกลึกซึ้งอะไรขนาดนั้น แต่พอมากับคุณเนี่ย ความรู้สึกมัน มันค่อนข้างหนักแน่น เป็นความรู้สึกที่เหมือนมองไปถึงอนาคตเลยว่าเฮ้ยคนเนี้ยอยากให้อยู่ในอนาคตด้วยอ่ะ อยากแบบ อยากให้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก อยากสร้างครอบครัว อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย อยู่ๆก็เห็นภาพนี้ขึ้นมาแวบเข้ามาโดยที่บ้าหรอ ปกติฉันไม่เคยคิดจะแต่งงาน ปกติฉันไม่เคยคิดจะมีครอบครัว ฉันไม่เคยคิดจะลงหลักปักฐานกับใคร อยากแบบชิลๆไปเรื่อยๆ อยากสนุกไปเรื่อยๆ ยังไม่พร้อม ทำไมถึงมีความคิดนี้เข้ามาในหัวนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะเป็นอารมณ์เนี้ย แล้วเขาก็จะมีความกังวลนะคะ เนี่ยก็เลยมีความกังวล เพราะไม่เคยเป็นมาก่อน อืม ทีนี้ แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป โอเค เขาจะปล่อย ปล่อยใจ ปล่อยไปตามเรื่องตามราว ปล่อยไปตามความรู้สึก อยากชอบชอบไป อยากรักรักไป โดยที่ไม่สนเหตุผล ไม่สนอะไรทั้งนั้น คือจะเอาความรู้สึกเป็นหลัก เอาความรู้สึกเป็นที่ตั้งเลย ประมาณว่าขอทำตามใจตัวเองแล้วกัน ก็ชอบคนเนี้ย อยากอยู่กับคนเนี้ย อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากมีคนนี้อยู่ในชีวิตไปเรื่อยๆ มีแล้วมีความสุขอะได้คุยกับคุณ ได้เห็นหน้าคุณ ได้อยู่ใกล้ๆคุณ แล้วมีความสุข แล้วก็อยากจะให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เหตุผลอะไรไม่สนทั้งนั้น จะเหมาะสมกันไหม แตกต่างกันไหม คู่ควรกันหรือเปล่า เข้ากันได้หรือเปล่า เอาไว้ทีหลัง อืม <laughs> อันนี้เรียกว่าอาการคลั่งรักหรือเปล่าคะ ฮะ คือไม่สนใจเหตุผลใดๆทั้งสิ้นเนี่ย จะทำตามใจตัวเองอะค่ะ ทำตามใจ ทำ ทำตามความรู้สึกนะ แล้วก็ แล้วก็คนเนี้ย โอ้ ต้องบอกว่าคนนี้ไม่ ไม่ใช่คนที่ มี ความคิดซับซ้อนหรือว่า ใช้ตรรกะเหตุผลอะไรในการตัดสินใจ นะคะ ใน ไม่ว่า ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักอะ คนเนี้ย เอาความรู้สึกเป็นหลัก เพราะฉะนั้นกับคุณก็เหมือนกัน เขาก็จะปล่อยความรู้สึก เออ บางทีอะก่อนหน้านี้อาจจะเคยเจอคนที่ดี คนที่เพียบพร้อม อาจจะดีกว่าคุณด้วยซ้ำ แต่ว่า ความรู้สึกมันไม่ใช่ไง ความรู้สึกมันยังไม่ได้ เขาก็เลยไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้จริงจังอะไรด้วย ก็ปล่อยผ่านไป แต่พอมากับคุณเนี่ย เพราะอะไรก็ไม่รู้แหละ คุณไปโดนจิตโดนใจไปตรงสเปคอะไรเขาบางอย่างอะค่ะ ที่แบบ โอ้โห ฝังแน่น <laughs> หลั่ง เอ่อ อย่างลากลึกลงไปเลยนะคะ แล้วเขาก็เลยแบบ อืม ปล่อยตามใจ ในเมื่อใจมันไปแล้วอ่ะ กายมันก็ต้องไปด้วย <laughs> กายมันก็ต้องไปกับใจนะคะ คุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมีลับลมคมใน มีอะไรปิดบัง หรือว่าซ่อนเร้นนะ เขาจะเปิดเผยจริงใจ ค่อนข้างชัดเจนอะนะคะ ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ทำอะไรตามอารมณ์ อืม แนวโน้มล่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไง เอ่อ คนนี้ คนคนนี้เนี่ย เขาจะเป็นคน ธาตุพื้นฐานของเขาอ่ะ เป็นธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ลัคนาหรือราศีของเขาจะอยู่ใน ในราศีเหล่านี้นะคะ มีนกรกฎพิจิก อืม ทีเนี้ยถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นยังไง ค่อนข้างดีนะ สดใสนะ มีความสุขนะ คาดหวังได้นะ เป็นความสัมพันธ์ในเชิงที่ว่าไม่คิดอะไรมาก ไม่คิดถึงเหตุผลอะไรมากมายนัก เอาความสุขเป็นที่ตั้ง เอาความพอใจเป็นที่ตั้ง สมมุติว่าคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆ คนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วย คนอื่นอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะกัน ไม่คู่ควรกัน แต่ถ้าคุณชอบเขา เขาชอบคุณ มันคือจบ จบเลย เพราะคนคนนี้เขาไม่สนเหตุผล เขาไม่สนคำพูดคนอื่น เขาไม่สนคำคัดค้าน หรือความสมเหตุสมผลความเป็นไปได้ ต่อให้คุณกับเขาจะมีอะไรที่ขัดแย้งกัน มองเห็นต่าง แต่ถ้ายังรักกันอยู่ ยังชอบกันอยู่ เอาความรู้สึกก่อน เอาความรู้สึกก่อน ถ้ายังรักอยู่ ไปต่อได้ ไม่เครียด ไม่ซีเรียส ไม่คิดอะไรเลย ไม่คิดอะไรมากนะคะ <laughs> มัน มันก็ดีนะ มันก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เออ สบายใจดีอ่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องกังวลอะไรมาก รู้แค่ว่ารักก็คือรักแค่นั้นพอ พอรักแล้วก็อย่างอื่นเนี่ย ต่อให้มีปัญหาก็ไม่สนใจ ไม่สนใจปัญหา ก็จะค่อยๆแก้ปัญหาไปแล้วกัน มีปัญหาอะไรก็ค่อยๆแก้ไปแล้วกัน ก็รักนี่ ก็เลือกแล้วอ่ะ ฉันจะเลือกคนที่ฉันรักแค่นั้น แค่นั้นเลยนะคะ อืม น่ารักดี <laughs> อ่ะ ขอดูไพ่ Look for sign อืม จะมีสัญญาณอะไรเอ่ย Compromise Trust โอเค โอเค เร็วๆนี้อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีการส่งสัญญาณ มีการแสดงอาการหรือ take action อะไรบางอย่างจากทางฝั่งเขาอะให้คุณได้รับรู้ แล้วก็อาจจะมีการพูดคุย สื่อสารอะไรกันมากขึ้น มีการเปิดเผยความรู้สึกหรือปรับความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตอนนี้ยังยังรู้สึกไม่แน่นอน ยังรู้สึกคลุมเครือ ยังไม่ชัดเจน อ่ะ เดี๋ยวมันจะมีการพูดคุยอะไรบางอย่าง หรือเขาจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่มันชัดเจนมากขึ้น คุณไว้ใจเขาได้นะ อืม คืออันนี้เราดูจากไพ่ทั้งหมดอะ คนนี้ค่อนข้างที่จะจริงใจเปิดเผยกับคุณ ก่อนหน้านี้เขาจะเป็นยังไงมาก่อน ช่างเขาเขาอาจจะเคยแบบหัวหกก้นขวิดมาก่อน อาจจะเคยเจ้าชู้ เคยเป็นเสือ เคยเป็นสิงห์ เคยเป็นตัวพ่อตัวแม่มาก่อน แต่พอมาเจอคุณตอนเนี้ย แล้วเขาตกหลุมรักคุณแล้วอะ เขาหยุดหมดแล้วนะ เพราะว่าไพ่ไพ่เสียเสียมันมันมันกลับหัวหมดเลยอะ เดวิลก็กลับหัว เห็นไหม เอ่อ ไพ่เจ็ดดาบก็กลับหัวนะ เมื่อกี้ก็คือนั่นหมายความว่า เขาเปิดเผย เขาจริงใจ เขาไม่มีอะไรปิดบังคุณ แล้วไพ่ใบนี้ก็ยังออกมายืนยันอีกว่า trust เชื่อใจได้ เออ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ